สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูมิ้นนะคะ ครูมิ้นสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับช่วงเวลาเป็นทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยนะคะว่าเนื้อหาวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ครูจะสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับความหมายและช่วงเวลาของทศวรรษ ศตวรรษ และสหัสวรรษนะคะ เรามาดู ทศวรรษนะคะ ทศวรรษนะคะหมายถึงช่วงเวลา 10 ปี การนับทศวรรษนะคะมักใช้กับปีคริสตศักราชเป็นหลักนะคะ โดยนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เป็นปีแรกของทศวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดที่เลข 9 นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อย่างตัวอย่างเช่นนะคะ ทศวรรษนะคะ 2010 นะคะ นับตั้งแต่คศ 2010 ไปจนถึงคศ 2019 นะคะ ดังนั้นนะคะ ทศวรรษ 2010 จึงเป็นช่วงเวลาตั้งแต่คศ 2010 ไปจนถึงคศ 2019 นะคะ นักเรียนลองสังเกตตารางนี้นะคะ ที่แบ่งช่วงเวลานะคะ เรามาดูนะคะ ทุกอย่างจะลงท้ายด้วยเลข 9 นะคะดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ทศวรรษ 2020 นับตั้งแต่คศ 2020 นะคะ ไปจนถึงคศ 2029 นะคะ ต้องลงท้ายด้วยเลข 9 นะคะ นักเรียน ต่อมานะคะ เรามาดูศตวรรษนะคะ ศตวรรษหมายถึงช่วงเวลา 100 ปี การนับศตวรรษเริ่มนับปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 นะคะ เป็นปีแรกของศตวรรษ แล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดเลขที่ 100 นะคะ อย่างเช่นนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ พุทธศตวรรษนะคะ นับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 1 ปีนะคะ เป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 100 เป็นพุทธศตวรรษที่ 1 นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ พุทธศตวรรษที่ 1 เริ่มนับตั้งแต่พศ 1 ถึงพศ 100 นะคะ ดังนั้นพุทธศตวรรษที่ 1 ก็จะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศ 1 ถึง 100 พุทธศตวรรษที่ 25 หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศ 2401 ถึงพศ 2500 นะคะ และพุทธศตวรรษที่ 26 นะคะ ก็จะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศ 2501 ถึงพศ 2600 นะคะ ต่อมาคริสตศตวรรษนะคะ นับจากปีที่พระเยซูนะคะ ประสูตินะคะเป็นปีที่1นะคะไปจนถึงปีที่100นะคะเป็นคริสตศตวรรษที่1นะคะตัวอย่างเช่นนะคะคริสตศตวรรษที่1เนี่ยเริ่มนับตั้งแต่คศ1ใช่ไหมคะถึงคศ100ดังนั้นคริสตศตวรรษที่1หมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศ1ถึงคศ100คริสตศตวรรษที่2ก็จะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศ101ถึงคศ200คริสตศตวรรษที่21เนี่ยก็จะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศ2001ถึงคศ2100นะคะ ต่อมานะคะเรามาดู สหัสวรรษนะคะสหัสวรรษเนี่ยหมายถึงช่วงเวลา 1,000 ปีนะคะเป็นการนับสหัสวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีขึ้นต้นด้วยเลข1นะคะเป็นปีแรกของสหัสวรรษนะคะแล้วนับต่อไปจนสิ้นสุดเลขที่ 1,000 นะคะก็อย่างเช่น สหัสวรรษของพุทธศักราชหรือพุทธศตวรรษนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปีนะคะเป็นปีที่1ไปจนถึงปีที่ 1,000 นะคะเป็นสหัสวรรษที่1ของพุทธศักราชนะคะก็อย่างเช่นพุทธศตวรรษที่1เริ่มนับตั้งแต่พศ1ไปจนถึงพศ 1000 นะคะดังนั้นพุทธศตวรรษที่2ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พศ1001ถึงพศ2000นั่นเองนะคะ เรามาดูคริสตศักราชบ้างนะคะสหัสวรรษของคริสตศักราชนะคะหรือคริส สหัสวรรษนะคะนับจากปีที่พระเยซูประสูตินะคะเป็นปีที่1นะคะนับไปจนถึงปีที่ 1000 เป็นสหัสวรรษที่1ของคริสตศักราชตัวอย่างเช่นนะคะคริสตศตวรรษที่คริสสหัสวรรษที่1นะคะเริ่มนับตั้งแต่คศ1ไปจนถึงคศ1000นะคะดังนั้นคริสตสหัสวรรษที่2ของคริสตศักราชจะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่คศ1001ถึงคศ2000นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะสรุปได้ว่า ทศวรรษนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาอยู่ในระยะเวลาช่วงเวลา10ปีนะคะส่วน ศตวรรษนะคะก็จะอยู่ในช่วงเวลา100ปีสหัสวรรษก็จะเป็นในช่วงเวลา 1,000 ปีนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนนะคะจะได้ รับ ความรู้ นะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะคะหรือว่าชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ